แน่ใจหรือไม่ว่าสิ่งที่คุณเห็นกลางสายฝนนั้นเป็นเพียงภาพธรรมดา เมื่อเศรษฐีนีผู้มั่งคั่งบังเอิญเห็นเด็กชายขอทานอุ้มลูกฝาแฝดกลางถนนเปียกฝน เธอไม่รู้เลยว่าเพียงการหยุดมองครั้งนั้นจะเปิดประตูสู่อดีตที่เธอพยายามลืมทั้งชีวิต แต่สิ่งที่เธอค้นพบต่อจากนั้นกลับทำให้เธอร้องไห้ไม่หยุดและเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงแต่บางครั้งมันมาพร้อมกับความลับที่ไม่มีใครอยากเปิดเผย ค่ำวันหนึ่ง สายฝนโปรยลงมาอย่างไม่หยุด ท้องถนนเต็มไปด้วยแอ่งน้ำและเสียงฝีเท้าผู้คนที่รีบเร่งหลบฝน หญิงสาวผู้มั่งคั่งนั่งอยู่ในรถยนต์หรู กระจกด้านข้างเต็มไปด้วยหยดน้ำที่ไหลช้าๆ เสียงเพลงคลอเบาๆจากวิทยุถูกกลบด้วยเสียงฝนกระหน่ำ เธอชื่อมาริสา เจ้าของกิจการใหญ่ที่ผู้คนต่างรู้จักในฐานะเศรษฐีนีใจบุญ แต่ในคืนนั้นหัวใจของเธอกลับรู้สึกหนาวเย็นอย่างประหลาด เมื่อรถหยุดติดไฟแดง สายตาของเธอสะดุดเข้ากับภาพหนึ่งที่ข้างถนน เด็กชายตัวเล็กในเสื้อผ้าเก่าขาดยืนอุ้มทารกฝาแฝดไว้ในอ้อมแขน ทั้งสามตัวสั่นด้วยความหนาว หยดน้ำฝนเกาะบนแก้มเล็กๆของทารกที่ยังไม่เข้าใจโลก ส่วนเด็กชายพยายามใช้เสื้อของตัวเองบังฝนให้พวกเขา มาริสาจ้องภาพนั้นนิ่ง หัวใจเธอกระตุกแรงราวกับมีบางสิ่งบีบรัดจากข้างใน มือของเธอสั่นจนแก้วกาแฟในมือแทบหล่น เธอรีบให้คนขับรถกระจกลง เสียงฝนสาดเข้ามาทันทีกลิ่นดินชื้นและควันรถผสมกันในอากาศ หนูทำไมถึงอยู่ตรงนี้ เธอถามด้วยเสียงสั่น เด็กชายหันมามอง ดวงตาเล็กๆนั้นสะท้อนแสงไฟจากรถยนต์ แต่ไม่มีแววของความสงสารมีเพียงความกล้าที่ยากจะอธิบาย ผมต้องดูแลน้องครับ เขาพูดเสียงเบาแต่มั่นคง แม่ไม่กลับมาอีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอกมาริสา เธอไม่รู้ว่าทำไมน้ำตาถึงเริ่มไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอมองเด็กทั้งสามอีกครั้งเห็นเท้าเล็กๆเหยียบอยู่บนพื้นเปียกเย็นเฉียบ ทันใดนั้น มาริสารู้สึกเหมือนได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นที่เธอเคยจำได้ดีในอดีต กลิ่นสบู่ราคาถูกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เธอหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นทุกขณะ เพราะมีบางสิ่งในใบหน้าของเด็กคนนั้น ที่ทำให้เธอเริ่มจำได้อย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ริมฝีปากเล็กๆนั้น ดวงตาคู่นั้น มันเหมือนใครบางคนที่เธอเคยสูญเสียไปเมื่อหลายปีก่อน มาริสากลืนน้ำลาย เสียงฝนที่กระทบหลังคารถเหมือนกลายเป็นเสียงก้องในหัว ภาพวันนั้นย้อนกลับมาวันที่เธอสูญเสียลูกชายไปหลังคลอดได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง หัวใจของเธอเริ่มสั่น มือจับพวงมาลัยแน่นแม้ไม่ได้เป็นคนขับ เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่ลึกๆในจิตใจมีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า เด็กคนนั้นหน้าคล้ายลูกของเธอเหลือเกิน มาริสานิ่งไปชั่วขณะ ดวงตาไม่อาจละจากใบหน้าของเด็กชายได้เลย ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเวลาหยุดเดิน เธอค่อยๆเปิดประตูรถ เสียงฝนกระทบผิวกายจนรู้สึกเย็นเฉียบ รองเท้าส้นสูงของเธอจมลงในแอ่งน้ำ แต่เธอไม่สนใจแม้แต่น้อย เธอเดินเข้าไปหาเด็กชายอย่างช้าๆ แสงไฟจากรถส่องให้เห็นชัดว่าเสื้อผ้าของเขาเปียกโชก แขนเล็กๆนั้นกอดทารกสองคนแน่นราวกับจะปกป้องทั้งชีวิต หนูชื่ออะไร เธอถามด้วยเสียงเบา เด็กชายก้มหน้า ผมชื่อคินครับ ชื่อที่ออกจากปากเด็กคนนั้นทำให้มาริสารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน คินคือชื่อที่เธอเคยตั้งไว้ให้ลูกชายที่จากไป หัวใจเธอกระตุกแรงจนแทบหายใจไม่ทัน เธอทรุดลงนั่งในน้ำฝนตรงหน้าเด็กคนนั้น มือสั่นขณะเอื้อมไปสัมผัสแก้มเล็กๆที่เย็นเฉียบ ใครบอกให้หนูชื่อนี้ แม่ครับแม่บอกว่าผมชื่อคิน เพราะมันเป็นชื่อที่เธออยากให้ผมมี เสียงของเด็กชายสั่น แต่น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ มาริสาหลับตา ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัว วันที่แพทย์บอกว่าลูกของเธอหายไปหลังคลอด วันที่เธอร้องไห้จนไม่มีเสียงออกจากลำคอ วันที่เธอเผาศพโดยไม่เคยได้มองหน้าเขาอีกเลย เธอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง มองเด็กตรงหน้าแล้วรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างผลักให้เธอถามต่อ แม่ของหนูอยู่ที่ไหน เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงแผ่วเบา แม่จากไปเมื่อวานครับเธอป่วยและไม่มีเงินรักษา มาริสาเหมือนถูกฟ้าผ่าซ้ำอีกครั้ง เธอมองทารกฝาแฝดในอ้อมแขนของคิน หนึ่งคนหลับอีกคนร้องเบาๆด้วยความหนาวและหิว ฝนยังตกหนัก แสงไฟจากรถสะท้อนบนหยดน้ำบนแก้มของเด็กชาย แต่สิ่งที่ส่องสว่างยิ่งกว่าคือความเข้มแข็งในดวงตาคู่นั้น มาริสารู้สึกเหมือนหัวใจของเธอแตกออก เธอเอื้อมมือไปสัมผัสแขนของคินอีกครั้ง และในจังหวะที่เธอแตะตัวเด็กคนนั้น เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่คุ้นเคย กลิ่นอ่อนๆของสบู่เด็ก รอยไฝเล็กๆบนข้อมือขวา รอยเดียวกับที่ลูกชายของเธอเคยมี เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ มาริสามองรอยนั้นนิ่งดวงตาเริ่มพร่ามัวจากน้ำตา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอไม่แน่ใจว่าเป็นความฝันหรือปาฏิหาริย์ แต่เธอรู้แน่เพียงอย่างเดียว เด็กคนนี้คือสายใยบางอย่างจากอดีตที่กลับมาเชื่อมโยงเธออีกครั้ง มาริสานั่งนิ่งอยู่กลางสายฝน มือของเธอยังจับแขนเล็กๆของคินไว้แน่น เสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดแต่เธอแทบไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเพียงเงาเบลอ แสงไฟรยนต์ที่สะท้อนกับหยดน้ำ เสียงเครื่องยนต์ของรถที่รออยู่ด้านหลัง ทุกสิ่งค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงราวจะระเบิด คิน เธอเรียกชื่อเขาอีกครั้ง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสั่นไหว เด็กชายเงยหน้ามองดวงตากลมใสสบเข้ากับสายตาเธอ เป็นแววตาที่ทั้งอบอุ่นทั้งปวดร้าวในเวลาเดียวกัน เธอเอื้อมมือไปลูบผมเปียกชื้นของเขา หนูเคยอยู่บ้านเด็กกำพร้าหรือเปล่า คินพยักหน้าเบาๆ ครับแม่บอกว่าแม่รับผมมาจากที่นั่นตอนผมยังเล็กมาก คำตอบนั้นทำให้มาริสารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้น เธอกำลังต่อจิ๊กซอว์ในใจทีละชิ้น ชื่อเดียวกัน รอยไฝเดียวกัน เด็กชายที่มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เธอเคยทำบุญประจำทุกปี เธอเริ่มตัวสั่น ไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความจริงที่เริ่มชัดเจนขึ้นทุกวินาที ดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัวน้ำตาไหลไม่หยุด คนขับรถที่นั่งรออยู่รีบกางร่มออกมา แต่เธอโบกมือห้าม ไม่ต้องปล่อยฉันไว้ตรงนี้ก่อน มาริสาโน้มตัวเข้าใกล้เด็กชายอีกนิด เสียงฝนรอบตัวกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาในหูของเธอ เธอกระซิบ หนูจำอะไรได้บ้างจากตอนอยู่ที่บ้านนั้น คินขมวดคิ้วเล็กน้อยพยายามนึก ผมจำได้แค่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเยี่ยมบ่อยๆ เธอชอบอุ้มผมร้องเพลงให้ผมฟังแล้วร้องไห้ทุกครั้งก่อนจะกลับไป มาริสารู้สึกเหมือนหัวใจเธอหยุดเต้น เธอจำได้ชัดผู้หญิงคนนั้นคือเธอเอง วันที่เธอไปเยี่ยมสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าโดยไม่รู้ว่าเด็กที่เธอกอดในวันนั้นคือเลือดเนื้อของเธอ มือของเธอสั่นหนัก เธอพูดอะไรไม่ออก มีเพียงเสียงสะอื้นที่ดังแผ่วในลำคอ เด็กชายยื่นมือเล็กๆมาจับมือเธอไว้ คุณผู้หญิงไม่เป็นไรนะครับ ประโยคนั้นยิ่งทำให้เธอร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะในสัมผัสเล็กๆนั้นเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เธอตามหามาตลอดหลายปี เธอรวบรวมแรงพูดเบาๆ คิน ถ้าแม่ของหนูยังอยู่หนูอยากจะบอกอะไรกับเธอไหม เด็กชายมองท้องฟ้า สายฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองบางๆลอยในอากาศ ผมอยากบอกว่าผมไม่โกรธที่เธอจากไปครับ ผมแค่คิดถึงและอยากให้เธอรู้ว่าผมยังรออยู่ตรงนี้ มาริสาร้องไห้จนตัวสั่น เธอค่อยๆก้มลงกอดเด็กชายแน่น กลิ่นฝนกลิ่นดินและกลิ่นตัวของเด็กคนนั้นผสมกันจนหัวใจเธออบอุ่นอย่างประหลาด และในอ้อมกอดนั้น เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในขณะที่เธอกำลังจะพาเด็กทั้งสามขึ้นรถ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืดของถนน เสียงของชายชราที่ถือไม้เท้าเดินเข้ามาช้าๆพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความลับ เสียงไม้เท้ากระทบพื้นถนนดังเป็นจังหวะช้าๆ ก๊อกก๊อกก๊อก ในความมืดนั้นชายชราก้าวออกมาทีละก้าว แสงไฟจากรถสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและดวงตาแหลมคม มาริสาหันไปมองด้วยความสงสัย หัวใจเธอยังเต้นแรงจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น คุณเป็นใครคะ ชายชรายิ้มบางๆรอยยิ้มนั้นดูอบอุ่นแต่แฝงบางสิ่งที่ทำให้รู้สึกหนาววาบ ฉันเป็นคนที่รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเด็กคนนี้ มาริสาขมวดคิ้ว ความจริงทั้งหมด ชายชราเดินเข้าใกล้ หยาดฝนที่เหลือตกกระทบเสื้อโค้ทเก่าของเขา มือเหี่ยวย่นค่อยๆยกขึ้นชี้ไปที่คิน เด็กคนนี้ไม่ได้ถูกแม่ทอดทิ้งอย่างที่เขาคิด เสียงของชายชราแผ่วเบาแต่ชัดเจนในทุกถ้อยคำ มาริสาเบิกตากว้าง หมายความว่ายังไง ชายชราหลุบตาลง หลายปีก่อนมีเหตุการณ์ผิดพลาดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ทารกสองคนถูกสลับชื่อกันในห้องคลอด ลมหายใจของมาริสาชะงักทันที คุณกำลังจะบอกว่า ชายชราเงยหน้าขึ้นดวงตาคมคู่นั้นสะท้อนประกายเศร้า ใช่แล้วเด็กที่คุณคิดว่าจากไปวันนั้นไม่ได้จากไปจริงๆ เขาถูกส่งไปอีกที่หนึ่งโดยไม่มีใครรู้ มาริสารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เสียงฝนที่ตกเบาๆกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหัว เธอกระพริบตาถี่ๆเพื่อกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล คินมองทั้งคู่ด้วยความสับสน คุณลุงหมายถึงอะไรครับผมไม่เข้าใจ ชายชราเดินเข้ามาใกล้เอื้อมมือวางบนไหล่เล็กๆของเด็กชาย แม่ของหนูคือคนที่ช่วยชีวิตหนูไว้ เธอไม่ได้เป็นแม่แท้ๆของหนู แต่เธอรักหนูมากพอที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อให้หนูได้อยู่ต่อ คำพูดนั้นทำให้คินนิ่งไป เขาก้มหน้ามองน้องฝาแฝดในอ้อมแขนแล้วมองมาริสาอีกครั้ง น้ำตาเริ่มไหลออกจากดวงตาใสๆของเขา มาริสายับเข้าไปใกล้ชายชรา คุณรู้ได้ยังไงเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงฉันต้องการหลักฐาน ชายชราหยิบซองเอกสารเก่าขึ้นจากกระเป๋าเสื้อ ขอบกระดาษเปียกฝนเล็กน้อยแต่ยังเห็นตราโรงพยาบาลชัดเจน นี่คือรายงานจากวันนั้นวันที่เด็กทั้งสองถูกสลับ มาริสารับมาอย่างมือสั่น เธอเปิดดูช้าๆ ชื่อของลูกเธออยู่ในเอกสารนั้นชัดเจนพร้อมลายนิ้วมือเด็กแรกเกิด เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองคินที่ยืนอยู่ตรงหน้า ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดกำลังคลี่คลายตรงต่อหน้าเธอ หนู เสียงของเธอสั่นจนแทบพูดไม่ออก หนูคือ ชายชราพยักหน้าเบาๆ ใช่แล้วเขาคือลูกของคุณมาริสา เด็กชายคินเบิกตากว้าง ผมเหรอครับผมเป็นลูกของคุณผู้หญิง มาริสาไม่ตอบเธอเพียงทรุดตัวลงกอดเด็กชายแน่น เสียงสะอื้นของเธอดังก้องในสายฝนที่เริ่มหยุดตก แต่ในขณะเดียวกัน ชายชราหันมองรอบๆอย่างระแวดระวัง สายตาเขามีแววหวาดกลัวแปลกๆ ก่อนเขาจะพูดเสียงต่ำแทบประซิบ แต่อย่าคิดว่าเรื่องนี้จบง่ายๆ เพราะยังมีใครบางคนที่ไม่อยากให้ความจริงนี้ถูกเปิดเผย สายลมเย็นพัดผ่านถนนเปียกชื้น ผ้าคลุมของชายชราปลิวเล็กน้อย แสงจากเสาไฟริมทางส่องกระทบใบหน้าเขาทำให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล มาริสาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใครกันใครไม่อยากให้ฉันรู้ความจริง ชายชราเหลียวมองไปทางมุมถนน ที่นั่นมีรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่เงียบๆ ภายในมืดสนิทมองไม่เห็นว่าใครอยู่ข้างใน เขากระซิบเสียงเบา มีคนสั่งให้ปิดแฟ้มคดีนี้ตั้งแต่วันแรก มีบางคนที่ได้ประโยชน์จากการสลับเด็กในวันนั้น มาริสาขมวดคิ้ว หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง หมายความว่ามีคนจงใจทำ ชายชราพยักหน้า ใช่ฉันเคยทำงานในโรงพยาบาลนั้น และวันนั้นฉันเห็นทุกอย่างกับตา มาริสาเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจที่ติดขัด เสียงฝีเท้าคนจากไกลๆดังขึ้นเรื่อยๆ ในเงามืดของถนนมีเงาของชายสองคนเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน คินมองด้วยความตกใจ คุณลุงนั่นใครครับ ชายชรารีบผลักมาริสาและเด็กทั้งสามให้ถอยไปหลังรถ รีบไปเถอะอย่าอยู่ตรงนี้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา มาริสารีบคว้ามือคินแน่น หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ชายชราเดินออกไปข้างหน้ายืนขวางกลางถนน แสงไฟจากรถคันที่อยู่ห่างๆทำให้เห็นเงาของเขาชัดเจน หนึ่งในชายสองคนพูดเสียงเรียบ คุณรู้อะไรมากเกินไปแล้วปล่อยเรื่องนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า ชายชรามองกลับด้วยสายตานิ่ง พวกเธอทำลายชีวิตของคนบริสุทธิ์ฉันจะไม่เงียบอีกต่อไป คำพูดยังไม่ทันขาด เสียงเครื่องยนต์จากรถสีดำคันนั้นก็ดังขึ้น ไฟหน้ารถส่องสว่างจ้าเข้ามา ชายชราหลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วพูดเบาๆ พาหนีไปตอนนี้เลย มาริสารีบอุ้มทารกหนึ่งในสองคนไว้ในอ้อมแขน อีกมือจูงคินแน่นแล้ววิ่งฝ่าฝนไปทางตรอกเล็กข้างถนน เสียงฝีเท้าดังตามมาไม่ห่าง เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาสังกะสีเหนือหัวกลายเป็นจังหวะเร่งเร้า คินหอบหายใจแรง คุณผู้หญิง เราจะไปไหนครับ มาริสาหันไปมองข้างหลังเห็นเงาดำสองเงาวิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว ไปที่รถอีกคันของฉัน เธอตะโกน เธอจำได้ว่าอีกฝั่งของถนนมีรถสำรองที่บอดี้การ์ดจอดรออยู่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะถึงทางออกของตรอก เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเสียงกระแทกหนักและเสียงร้องของชายชรา มาริสาหยุดนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบทันที หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก คินหันไปมองน้ำตาเริ่มคลอในดวงตา คุณลุง มาริสารู้ว่าไม่อาจกลับไปได้ แต่เธอรู้ในทันทีว่าชายคนนั้นยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อให้เธอได้พาเด็กคนนี้หนี เธอกัดฟันแน่น เราต้องออกไปให้ได้ก่อนถ้าเราหยุดทุกอย่างจะจบ เธอพาคินและทานกาแฟวิ่งต่อไป จนกระทั่งแสงไฟจากถนนใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นตรงหน้า แต่ในจังหวะที่พวกเขากำลังจะพ้นจากตรอกนั้น เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของมาริสาก็ดังขึ้น บนหน้าจอปรากฏชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะเห็นในคืนนี้เลย ชื่อของอดีตสามีของเธอชายที่เธอเชื่อว่าจากไปในอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน มือของมาริสาสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ หน้าจอส่องแสงสว่างท่ามกลางความมืดในตรอกแคบ ชื่อบนหน้าจอชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ เธอจ้องมันอยู่นานหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในหู เป็นไปไม่ได้ เธอพึมพำเบาๆ คินมองหน้าเธออย่างงงงัน คุณผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นครับ มาริสากัดริมฝีปากแน่น มือเธอสั่นขณะกดรับสาย เสียงจากปลายสายดังขึ้นทันที เสียงที่เธอจำได้ดีเกินไป มาริสาอย่าเพิ่งหนี หัวใจเธอแทบหยุดเต้น น้ำเสียงนั้นนิ่งเรียบแต่มีแรงกดดันบางอย่างที่ทำให้ขาเธออ่อนแรง ใครใครกันแน่ เธอถามเสียงสั่น ฉันเอง เสียงจากปลายสายตอบกลับ เธอคงคิดว่าฉันตายไปแล้วสินะ มาริสาเริ่มหายใจถี่ เธอเหลียวมองรอบตัวราวกับกลัวว่าเขาจะอยู่ใกล้กว่าที่คิด คุณทำไมถึง เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากปลายสาย เพราะทุกอย่างไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดอย่างที่เธอคิดมาริสา มันเป็นแผนและเธอกำลังจะพังเพราะความอยากรู้นั่นแหละ มือของมาริสาเย็นเฉียบ คุณพูดเรื่องอะไร เด็กคนนี้เขาเป็นลูกของฉัน ใช่ เสียงนั้นตอบช้าๆ และฉันต่างหากที่ทำให้เขาหายไปในวันนั้น โลกของเธอเหมือนหยุดหมุน สายตาเธอพร่ามัวน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น ทำไมถึงพรากลูกของฉันไป เสียงในโทรศัพท์นิ่ง เพราะลูกคนนั้นไม่ใช่แค่ลูกของเธอ แต่เป็นกุญแจของทุกอย่างที่ฉันสร้างมา ถ้าเธอรู้ เธอจะไม่ยอมให้ฉันทำสิ่งที่ต้องทำ มาริสาเริ่มสั่น คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหมายที่เธอยังไม่เข้าใจ เธอหันไปมองคินที่ยืนกอดน้องไว้แน่น ดวงตาเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความกลัว คุณกำลังพูดถึงอะไร กุญแจของอะไร เสียงจากปลายสายหัวเราะเบาๆ เธอยังไม่ควรรู้ตอนนี้มาริสาแต่เชื่อฉันเถอะถ้าเธอยังพาเด็กคนนั้นหนี ไม่ใช่แค่เธอที่จะตกอยู่ในอันตรายแต่ทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอด้วย มาริสากำโทรศัพท์แน่น ฉันไม่กลัวคุณอีกแล้ว น้ำเสียงของเธอเริ่มแข็งขึ้น ฉันเสียเขาไปครั้งหนึ่งแล้วฉันจะไม่ยอมเสียเขาอีกไม่ว่าคุณจะทำอะไร เสียงปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น งั้นเราคงต้องเจอกันอีกครั้งในแบบที่เธอไม่คาดคิด เสียงสัญญาณขาดหาย มาริสายืนนิ่งอยู่กลางตรอก มีเพียงเสียงลมเย็นที่พัดผ่านและเสียงหอบของเด็กๆที่ยังหลบอยู่ข้างหลัง คินเงยหน้าขึ้น คุณผู้หญิงใครโทรมาเหรอครับ มาริสาหันไปมองเขา สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความมุ่งมั่น พ่อของหนู เธอพูดเบาๆ แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ในขณะที่เธอกำลังจะพาเด็กๆขึ้นรถ ไฟจากรถสีดำคันเดิมก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งจากอีกฝั่งถนน มันจอดนิ่งอยู่กลางสายฝน ประตูฝั่งคนขับเปิดออกช้าๆ และชายคนหนึ่งในเสื้อโค้ทเข้มก้าวลงมา เงาของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พร้อมรอยยิ้มที่มาริสาไม่มีวันลืมได้เลย รอยยิ้มของชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจ เสียงฝนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงละอองบางๆลอยในอากาศ มาริสายืนตัวแข็งอยู่ตรงหน้าชายในเสื้อโค้ทสีเข้มค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แสงไฟจากถนนส่องให้เห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน มันคือเขาอาทิตย์อดีตสามีที่เธอเคยเชื่อว่าตายไปนานแล้ว รอยยิ้มเย็นชาแต่มากด้วยความคุ้นเคยทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ทำไม เสียงของมาริสาสั่น ทำไมคุณถึงยังมีชีวิตอยู่แล้วทำแบบนี้ทำไม อาทิตย์มองเธอเงียบๆก่อนถอนหายใจเบาๆ เพราะฉันไม่มีทางเลือกมาริสาทุกสิ่งที่เธอมีในวันนี้มันเกิดจากการแลกเปลี่ยนบางอย่าง และเด็กคนนี้ เขาหันไปมองคิน คือสิ่งเดียวที่ฉันต้องการกลับคืน มาริสายับถอยหลังทันที คุณไม่มีสิทธิ์อีกแล้ว เขาไม่ใช่สิ่งของเขาคือลูกของเรา อาทิตย์หัวเราะเบาๆ ลูกของเราใช่ไหม งั้นก็ลองถามเขาดูสิว่าเขาอยากอยู่กับใคร คินมองทั้งสองคนดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ฝาแฝดในอ้อมแขนของเขาขยับตัวร้องเบาๆ ทำให้เขาก้มลงปลอบอย่างอ่อนโยน ผมไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง เด็กชายพูดเสียงสั่น แต่ผมรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ยื่นมือมาหาผมตอนที่ผมไม่มีใคร มาริสาน้ำตาไหลอีกครั้งเธอก้มลงกอดเด็กชายแน่น อาทิตย์ยืนนิ่งสายตาเริ่มอ่อนลงชั่วขณะก่อนเขาจะพูดเสียงเบา เธอยังเหมือนเดิมยังกล้าเสี่ยงเพื่อคนอื่นอยู่เสมอ เขาหันหลังกลับเดินช้าๆไปยังรถสีดำที่จอดอยู่ ก่อนขึ้นรถเขาหันมามองเป็นครั้งสุดท้าย มาริสา ถ้าฉันจากไปครั้งนี้เธอจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆขอให้รักษาเขาไว้ให้ดี เสียงประตูรถปิดดังปัง เครื่องยนต์คำรามแล้วรถคันนั้นก็แล่นออกไปกลางสายหมอก มาริสามองตามรถคันนั้นจนลับสายตา ในอกของเธอมีทั้งความเจ็บปวดและความโล่งใจ เธอค่อยๆก้มลงมองคินที่ยังยืนอยู่ข้างๆเด็กชายเงยหน้ามองเธอยิ้มเล็กน้อย แม่เรากลับบ้านกันนะครับ เพียงคำนั้นน้ำตาของมาริสาก็ไหลพรั่งพรูอีกครั้ง เธอกอดลูกชายไว้แน่นราวกับกลัวว่าจะหายไปอีก เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอุ่นสาดส่องเข้ามาในบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องทั่วห้อง สำหรับมาริสาวันนี้ไม่ใช่แค่จุดจบของเรื่องราวเก่า แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของหัวใจ เพราะบางครั้งปาฏิหาริย์ไม่ได้มาพร้อมแสงสว่างจ้า แต่มาในคืนฝนตกเงียบๆที่เราบังเอิญมองเห็นปาฏิหาริย์ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจมนุษย์นั่นเอง